ไม่ขมเลยเหรอ เป็นไรอะเป็นไร โอ้โห
ขมไม่เยอะ แวบไปแวบมาบวกไม่ทันไม่ได้แดกเขาหรอกเน้นขี่ไม่เน้นขาย
แม่โบนะคะมีข่าวดีมาบอกนะคะตอนนี้นะคะน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะมีโปรโมชั่นนะคะเนื่องในวันเกิดของแม่โบเองนะคะตอนนี้น้ำพริกกากหมูนะคะแล้วก็น้ำพริกหมูกระจกนะคะโปรวันเกิดของแม่โบนะคะเอาไปเลยนะคะน้ำพริกกากหมูนะคะสองกระปุกบวกน้ำพริกหมูกระจกหนึ่งกระปุกนะคะในราคาสามร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะคะจากปกติสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเข้าไปอุดหนุนแม่โบได้นะคะที่เพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบแปดกรกฎาคมนี้ค่ะเข้าไปอุดหนุนแม่โบนะคะ ตัว มานั่งทำอะไรตรงนี้
นั่งรอก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวมีอะไร ไอ้ตรงไอติมข้าวผงข้าวผัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเตรียมอย่าอย่าบอกนะเตรียมอุปกรณ์มา
สต๊องสเต็ก กูจะ เชื่อไหมวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยเช้า
เดี๋ยวมันใหญ่ขนาดนั้น
ใช่อะไรอะไรมา ฮะ อ้าวแม่เรียกอะไรมา
อะไรแม่ ฮะ
จะกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเอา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 เปล่า
เอาดิแหมเหมือนรู้แหมมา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 เรียกเข้ามาเฮ้ยมันรถในตำนานเลยนี่หว่า เข้ามาเข้ามา
ดูตู้ดิตัวโคตรเก่าเลยอะ
โหโคตรคลาสสิกเลยอะ
โอ้
โอ้ยเหมือนฝัน
อุ้ย
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเจอป๊อกป๊อกในตำนานพ่อค้าเรียกลูกค้ายังไงอะมีเคาะเคาะไหม เคาะเคาะป๊อกป๊อกให้หน่อยนะ
นี่นี่วันนี้ทำไมไม่เคาะมาละ
เออไม่เคาะมานี่ไง นี่ วันนี้ครับเราได้มาเจอก๋วยเตี๋ยวเป๊าะเป๊าะในตำนานได้ยินไปขวาดเจ็ดคุ้งน้ำ
เสียงโคตรดังอะ มันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ก่อนอยู่บนเรือเนี่ย
รอ
เออไม่รู้กูไม่รู้กูมั่ว
เอ้า
วันนี้พี่ยิ้มนั่งรอจากตรงนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสิบเอ็ดโมงเย็น
เดี๋ยว
เพื่อที่จะซื้อก๋วยเตี๋ยว
สิบเอ็ดโมงเย็นบ้าอะไร
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
มีเหลือกี่ก้อนพ่อค้าจัดมาใส่อันเนี้ยใส่อันนี้ให้ผมหน่อย
อันนั้นเอามีเหลืองแห้ง
มีเหลืองแห้งและอันนี้ก็กิน เล็กน้ำ
สรุปให้พ่อค้าไปเลยว่าเอาเหมาไก่ในนั้นนะคะทั้งหมดเลย
เอาให้หมด ทำให้หมด
ทำให้หมดเลย
วันนี้หิว
Two thousand years later.
นี่เรายังไม่ได้เปิดคลิปเลยเนี่ย
ไม่ต้องเปิดแล้วจะเปิดทำไม
สวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีครับตอนเข้าสู่ BO YOSHI channel ครับวันนี้เราจะทำการเหมา ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกในตำนานอีกแล้วนี่เดี๋ยววันนี้ทำให้เต็มนี่เลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อก ได้
เต็มนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวยักษ์ไปด้วยในตัว
เหมาไปเลยให้พ่อค้าเหมาเสร็จแล้วกลับบ้านไปเลย
อันนี้ด้วยเออแล้วพี่นงพี่นายกินยัง
ยัง
ยัง
เดี๋ยวให้พี่นายด้วยสองถ้วย
ไปเรียกมา เฮ้ยน้องเบนซ์นะกินยัง
ยังเออเบนมันยังไม่กินด้วยอีกถ้วยหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเราเหมาเลย
โอเค
แบบว่าสัมภาษณ์หน่อยปกติพ่อค้าขายอยู่สายไหนเส้นไหน
ว่า ขายอยู่อ้อมใหญ่ครับ
อ้อมใหญ่
อ้าวเผือกอีกแล้ว
อ๋อเส้นอ้อมใหญ่
ปกติพ่อค้านี่ที่ใส่ที่ใส่ชุดลิเกขายอ่ะ
คนละเจ้า
คนละเจ้ากัน
เฮ้ยคนละ เรียกมาได้ไหมอ่ะ
หาไม่เจอเดี๋ยวกูหาตัวไม่เจอวันนี้พ่อค้านี่ผ่านมากูเล่นก่อนเลยวันนี้
ถ้าใครอยู่แถวนี้เส้นอ้อมใหญ่ก็ไปอุดหนุนนะคะ
ใช่
พ่อค้าได้เลยเอาเรียกเรียกลูกค้าหน่อยเฮ้ย
ทำไมมันแป๊กอะพ่อค้า
เพราะไม่เป็นครับ
ฉันแสดงออกมา ดูมันโง่
มึงสักกระเบือเลย
พ่อค้าถ้าผมเคาะอย่างเงี้ยก็คงขายไม่ได้แล้วไม่มีใครได้ยิน
ถามเขาที่ว่าพ่อค้าขายมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ขายพ่อค้าขายอายุเท่าไหร่ขายเมื่อกี้
นานแล้วจ้ะ
นานแล้วจำไม่ได้
ประมาณกี่ปีประมาณ
ขายมาตั้งแต่ยี่สิบปีแล้วครับ
วัยรุ่น ยี่สิบปี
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 เนี่ยตัดไผ่หมดเป็นกอกอเลยฝ่าจะตีดัง ไม้นี่สึกเป็นเว้าเลยไม่เห็นนะ
พ่อค้าเปลี่ยนไม้ปอกปอกกี่อันแล้ว
พ่อค้าเปลี่ยนมากี่อันแล้ว
เป็นยี่สิบอันนะมั้ย
ยี่
โอ้โห
ปีละอัน
ปีละอันเลย
มีหักขามือบ้างไหมคะพ่อค้า
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ส่วนมากคนเอาไปเล่นน่ะมันหัก
ดู ดู
อ๋อเนี่ยเขาบอกว่าส่วนส่วนมากอ่ะคนเอาไปเล่นอ่ะถึงหักมึงอ่ะเอามาเล่น
นี่ดูรอย มันจะไปเล่น ใช่
นี่
เนี่ยถึง
มัน
อันนี้ไผ่แล้วนี่
จะหัก
ไอ้พวกเด็กเฮียไอ้เด็กเฮีย
ไม้ไผ่ป่ะ
เออ
มึงไม่ทำของทำมาหาแดกเขาพังพ่อค้าสอนตีให้ดังหน่อยดิพ่อค้า
โอ้ไม่
พ่อค้าบอกกูกูจะรีบขายรีบไปมึงก็
แล้วมึงโอ้ มึงจะมึงจะกินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ
อ่านี่ยังไงคะ
อ่า ฮะนะ
อ๋อต้องใช้ข้อมือข้างใน
อ๋อ จับ เสียงมันกล้อง
ไอ้เหี้ยก็เพราะมันโง่
ไปไปฝึกก่อนไหม
ใครเคาะอะไรข้างหลังบ้านวะ
<laughs> เหมือนเหมือนเด็กเด็กเล่นมาเคาะอ่ะ
เหี้ย
มันไม่ขลังอ่ะ
ได้
มันไม่ขังเหมือนพ่อค้าตีเนาะ
มันไม่ขลังเหมือนพ่อค้าว่ะทรงพลัง พอเหอะให้พ่อค้าเขาขายแต่มันมีเอกลักษณ์มาก
นี่ไงใช่ก็สำหรับคนที่ไม่รู้ไง
สำหรับยุคใหม่ๆ
เตี๋ยวเตี๋ยวป๊อกป๊อกเตี๋ยวป๊อกป๊อกคืออะไร
เขายังไม่รู้เลยเขาไม่รู้ว่าเคาะแบบนี้นะ
แต่ก่อน แต่ก่อนมันไม่มีอันนี้แอดแอด
อ๋อ
อะไรแบบนี้หรือว่าไม้ประกาศอะไรแบบนี้คนโบราณอ่ะนี่นี่ป๊อกป๊อกเลยเป็นเอกลักษณ์ ดู หวานเป็นลม
โห
ขมเป็นอะไร
มึงอย่าขายนะ
ไม่มีไม่มีของอร่อยดู
อืมเฮ้ยพี่ยิ้มกินขมได้เก่งมากอ่ะเป็นไงไม่ขมเลยเหรอ โอ้โหเป็นไรอะเป็นไร โอ้โห
ขมไม่เยอะและตอนนี้เราก็ได้หมี่แห้ง ที่เป็นบะหมี่ในตำนานที่ตามหาตัวจับยากมากๆแวบไปแวบมาโบกไม่ทันไม่ได้แดกเขาหรอกเน้นขี่ไม่เน้นขาย <laughs> อะไร นี่และนี่ก็คือ
นี่ก็คือ
บะหมี่แห้งป๊อกป๊อกในตำนานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้กันเลยทีเดียว
หนึ่ง สองสาม เฮ้ย ทำไมนะ
ก็ตั้งนี้ไปเลย
นี่ค่ะทุกคน
เออ มันช่าง
โอ้น่ากินมาก
มันช่าง
เรื่องอะไรคะ
อยากกินสุดๆพร้อมแล้วไปตามพักพวกกันเลยฝ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันค่ะทุกคน
ไป
ไปมาแล้วพี่นายพี่แหวนมาแล้วสองคนหนึ่งจะมาสองคน
ยี่สิบคน ฮะ
ยี่สิบคน
มามายี่สิบคน
ยี่สิบยี่สิบคน
แหวนนายนายแหวนแหวนนายนายแหวนแหวนนาย เพียบไปหมด
อ่ะ
อ้าวกินอะไรเอาแบบนี้เลยไหมเอาแบบนี้ชามหนึ่งใช่ป่ะ
โอ้โห
เยอะไป
อันนี้มันแห้งเอาน้ำดีกว่าไหม
เอาน้ำไหม
เอาน้ำดีกว่า
เอาน้ำอ่ะ
น้ำ อ่ะถ้าน้ำเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเลยนะ
โอ้
ยังไม่เสร็จ
อันนี้อันนี้ดีกว่า
เอาเอาใส่กระป๋องเลยเหรอ
โอ้
กินให้หมดนะ
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวทำ
กินให้หมดนะ
อะไรก๋วยเตี๋ยวมะละ
น้ำ
น้ำให้พี่นายกับพี่แหวนคนละถ้วยอ่า
ใช่ คนละชาม จัดไป
โอ้โหอันนั้นคืออะไรเนี่ย
นี่ไง
อันนี้ของใคร
พ่อค้าทำอะไรอยู่
ของผม
ของพี่
กินคนเดียวใช่ ออกงี้เลย
เนี่ยอันเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่เท่านี้
นี่นี่นี่
เนี่ยดูดิ
เออเป็นไง
ผมใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ผมได้ขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเอา
เสียมารยาทได้ไหมอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า กินเลยนี่ ช้อนธรรมดาไม่ได้อะเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
แม่ไปจัดมาซิเพื่อไม่เป็นการเสียมารยาท
เออเอาถ้วยโฟมมาเพราะว่าเราจะได้กินกันได้ทั้งบ้านไง
ใช่พ่อค้าผมขอช่วยผม
เออใช่ใช่แม่แม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่อนามัย
โอ้โห สองก้อนเน้นๆเนื้อเยอะมาก
อันนี้ เน้นๆครับเน้นๆ ไก่เขาให้เยอะมากอะเจ้าเนี้ยเอาเป็นว่าใครเจอพ่อค้าแถวๆเนี้ย
อ่านี่นะคะจำไว้พ่อค้าละแวกอ้อมใหญ่
จำพ่อค้าไว้
นี่มันช้อนธรรมดาไม่ได้นะมึง
ก็อุดหนุนได้เลย
มันต้องอย่างนี้
โอ้โห ทัพพีเลยเหรอ
แล้วถ้าใครสมมติว่าแห้งเกินไป
จะใส่น้ำ
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงอ่าแล้วก็ปรุง ไม่ปรุงเหรอ
ขออนุญาตกินดิบก่อนกินดิบก่อน
กินเลยใช่ไหมอ่าได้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 
ใครเปิดคลิปมาเจอคลิปนี้ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องขออภัยมากเพราะพ่อค้าคงนอนกับเมียแล้ว
ไอ้เหี้ย
อืม
คำเดียวรู้เรื่อง
รสดีมากใส่พริกหน่อย
จะเอาอันนี้ก็ได้
น้ำน้ำส้มสายชูนิดนึงแจ่มอ่ะ
ใส่น้ำตาลน้ำส้มน้ำปลาก็คือต้องปรุง
เอาไปเลยนะ
อืม
เองเลย
อ่าสุดยอด
อันนี้ไม่ปรุงเลย
เฮ้ยพ่อค้า
ไม่ปรุงเลย
พ่อค้ามีน้ำกินไหม นี่
ฮะ
เอกลักษณ์ของป็อกป็อก
มีน้ำด้วยเหรอ
เราจะมีน้ำกิน
โอ้โห
อืมอืม
ฮะ โอ้โห บริการ
สบายมากอะแบบชิลแบบพ่อค้า
ไปกินถึงบ้านมีน้ำด้วย
ใช่แล้วก็ แล้วก็กลับได้เลยแต่ก่อนน่ะสมัยก่อนน่ะพ่อค้าจะไม่เป็นโฟมใช่ป่ะมันจะต้องเป็นชาม
อืม
แล้วก็ล้าง
รอเลย
รอกินเสร็จรอเก็บชามกลับ
เออ หูแบบ
แต่ก่อนที่เขาปั่นจักรยานอ่ะป๊อกป๊อกมาโอ้สบายละกูไม่เข้าบ้านแล้วแล้วน้ำเขานะ
เออ มันเป็นอะไร
เขาจะใส่พวกอุทัยทิพย์
เออใช่ใช่หอมชื่นใจ
อืม เอกลักษณ์ใบเตยแล้วแต่ร้าน
ไหนพี่นายชิมชิมชิมให้ดูหน่อยดิ
อร่อยอร่อย
อร่อยนั่นหูน้ำลายไหลเลยอะ
ตัวใส่อะไรบ้าง
ถั่ว
ตัวยังไม่ได้ชิมเลยตัวใส่มั่วตัวอีกแล้ว
ใส่เลยเขารู้
รู้แล้วกูเห็นแดกไม่แดกที ไม่เผ็ดก็เปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวเขาไม่เหมือนกันทั้งประเทศนะเว้ย
อ่า
เขาปรุงสูตรเดียวตลอดเลยมันจะตักแบบเนี้ยทุกร้าน
ใช่
พริกมันก็ตักเท่ากันทุกร้านแล้วมันจะบ่นว่าอะไรไหมพี่นายเหี้ยเผ็ดว่ะชิบหายพริก
ใช่
<laughs> ก็แม่งไม่ได้ชิมเลย
วันนี้จะกินคลีนสักหน่อยเนี่ยตัวมาทำเขาตะบะแตกอีกแล้ว
นี่ครับพี่นายคนละสองชามครับนี่
ทำเดียวทำเดียว
นี่ให้มันรู้ซะบ้างคนน้อยแต่เน้นกินหนักเว้ย
เอานะ
อืม ฮึบ อืม
อืม พริกอร่อยดีมากเลย
เหรอไหนเขาไม่เชื่อหรอกมึงชอบโกหก
นี่เราต้องเติมพริกอีกไหม
พอพอพอเปรี้ยวมึงก็บอกอร่อยโอเค
เขาไปเติมพริกมา
อือ
พริกลุงอร่อยมาก
หือกลิ่นพริกแม่งออกมานี่เลย
อืม
เอ้าไปจ่ายตังค์ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ทำ
A few inches later.
นี่ครับหมดนี่พ่อค้าคิดสองร้อยเท่านั้น
เฮ้ย
นี่ดูกัน นี่ เป็นไง
คิดค่าพิเศษ
จะบ้าหรือไง
จะบ้าหรือไง
<laughs> เออ
อ่า
โอ้โห
นี่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเขาคิดพันหนึ่งเลยค่าถั่วมึงเนี่ยอันถั่วเนี่ยห้าร้อย
ก็มันเยอะไงเอาไว้ปรุงอ่ะ
อ๋อนี่กะไม่ให้เขาไปขายไหนแล้วใช่ไหมมึงคว่ำมาทั้งกระบุงเนี่ย
โอ้ยพ่อค้ามีเยอะมีเยอะอืม
เหรอ โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณพ่อค้าด้วยนะครับที่วันนี้ทำให้เรารอดตายทั้งบ้านอีกแล้ว
ใช่ ใช่แล้วขอบคุณนะคะ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ขอบคุณนะครับแล้วก็พ่อค้าใจดีใจดีเลี้ยงเราวันนี้
หุบปากระยำของคุณเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวเหรอ
เออแบบขี่เข้ามาบอกเอ้ยเห็นถ่ายถ่ายวีดีโอเอ้ยเอาไปกินเถอะลูกเออเผื่อจะได้ขายดีๆกับเขา
อ๋อขอบคุณนะคะ จะบ้าเหรอเขาจ่ายตังค์ไปแล้ว โอเคถ้าใครเจอนะคะพ่อค้าก็ช่วยกันอุดหนุนกันได้
<laughs> ใช่
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริงก๋วยเตี๋ยวไก่เด็ดเลยขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
อ่า ใช่แล้ว
ขายตั้งแต่เจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมงเช้าอ๋อที่จอดอยู่ปากซอยป่ะเช้าเช้าอ่ะ
ออกปากซอยอ้อมใหญ่ครับ
อ๋อไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะคลิปเหมาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไม่กินก่อนเหรอ
เอากินก่อนกินก่อนเดี๋ยวว่าส่งพ่อค้าก่อนไง
อืม เออ
เดี๋ยวพ่อค้าจะไปขายต่อเพราะว่ามันมีเยอะ
โอเคใช่
พ่อค้าอยู่ถึงเย็นน่ะเออแต่วันนี้เราก็อุดหนุนไป
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย บาท
เออ
โอเคขอบคุณค่ะขอให้ขายหมดไวๆนะคะ
โอ้โห อร่อยขนาดพี่แหวนนี่ชามที่แปดแล้วนะ ใช่ไหม อือหือ
อร่อย
เดียว
อร่อยมากนี่เมียครับ ไข่ต้มวันนี้เป็นยังไงเนี่ย
ไม่ทำแล้วไม่ทำงานแล้วไข่ต้มเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวกับตัวเนี่ย
ก็เขาจะกินคนเดียวซะหน่อย
มันอร่อยมันหอมมันไม่ไหวอ่ะ
อืมใช่ร้อนๆเนาะตอนเที่ยงเที่ยง
อืม
อ่ามาประกันแล้วရှိသေးတယ်
สุดยอดนี่ดูแม่ดูแม่โอ้โหดูดูดู กินไม่ห่วงฟันปลอมร่วงเลยนะฮะลากันด้วยคำสุดท้ายของคุณแม่ครับ สุดยอด แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกับเมนูเหมามืดๆแบบนี้อะไร <laughs> มืดตื้อเลยหน้าตาแดงยิบอายเผ็ดเผ็ด แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
อือหือ
อี พี หน้าแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน อี พี นี้กับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป็อกป็อกในตำนานหากินยาก
ใช่แล้ว
หาตัวจับยากเพราะเน้นขี่ไม่เน้นขาย
อะไร
<laughs> เหมือนคล้ายๆกับไอติมวอลอะ
เออ
เน้นขี่ไม่เน้นขายโบกไม่เคยได้ทันแดกเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามหาไอติมวอลมาออก
เน้นใน
อี พี ให้ทุกคนได้ดูกันดูที่ว่าเราจะโบกเขาทันไหมเราจะตามหาเขาทันไหมเขาว่าสโลแกนเขาคือเน้นขี่ไม่เน้นขาย
อืม อ่า เน้นขี่ไม่เน้นขาย
<laughs> โอ้แม่งหาตัวจับยากจริงเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ